เผยสเปคแรก vivo Jovi Y39 5G สมาร์ทโฟนตระกูลใหม่รุ่นประหยัด ใช้ชิป Snapdragon 4 Gen 2 ให้แรม 8 GB มีข้อมูลว่าทาง vivo เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูลใหม่อย่าง Jovi ซึ่งจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นประหยัดที่เข้ามาสู่ตลาดครับล่าสุดทาง Geekbench ก็ได้ทำการทดสอบรุ่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยคาดว่าจะเป็นรุ่น Jovi Y39 5G ครับ สมาร์ทโฟน Jovi Y39 5G โมเดล vivo 2444A ได้ทดสอบผ่าน Geekbench ที่ระบุถึงการใช้ชิปประมวลผลความเร็วสูงสุดที่ 2.21 GHz พร้อมกับ GPU เป็น Adreno 613 ซึ่งตามสเปคนี่ก็คือ Snapdragon 4 Gen 2 นั่นเองครับ แถมยังเป็นชิปที่รองรับเครือข่าย 5G ให้แรมมาที่ 8 GB รันบน Android 15 ทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ 912 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 2,214 คะแนนสำหรับชื่อรุ่นของ vivo Jovi จริงๆ แล้ว ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากทาง vivo นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับคาดว่าในตระกูลใหม่นี้น่าจะวางขายแค่ที่จีนก่อน แต่ถ้าทำยอดขายเป็นไปตามเป้า ก็น่าจะเข้าสู่ตลาด global ครับ